สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นพามาชมพูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นเปาอำเภอ San Kamphaeng จังหวัด Chiang Mai ค่ะสำหรับการเดินทางมาที่บ้านนะคะ บนถนนเส้น 1006 เข้าซอยมาประมาณ 1.7 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และสถานที่ใกล้เคียงนะคะสำหรับสนามบินค่ะเดินทางประมาณ 30 นาทีค่ะเซ็นทรัลเฟสติวัล Chiang Mai และโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เดินทางประมาณ 20 นาทีค่ะ และยังใกล้กับกาดอุ้ยทานะคะ แยกบ่อสร้างค่ะ มีโลตัสโกเฟสและ ธนาคารต่างๆนะคะ เดินทางประมาณเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะ ขนาดที่ดินอยู่ที่ 165 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 286 ตารางเมตรค่ะ ประกอบด้วย 4 ห้องนอนและ 6 ห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด4x15 เมตรค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณหน้าบ้านนะคะ เป็นบ้านในโครงการนะคะ มีรปภ 24 ชั่วโมงค่ะ หน้าบ้านเนี่ยหันทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณโรงจอดรถนะคะ เป็นคอนกรีตสแตมป์ไลน์ค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ ก็จะมีกันศาสตร์ยื่นออกมานะคะ บ้านในโครงการเนี่ยค่ะหน้าตาจะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบโทนนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะมีเป็นรั้วต้นไม้นะคะ กั้นแยกโซนบ้านนะคะ และตรงนี้ค่ะ ด้านขวามือของเบนค่ะ จะเป็นทางเดินนะคะ เข้าไปใน หลังบ้านนะคะ ไปยังสระว่ายน้ำได้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ สีเขียวค่ะ ปลูกต้นไม้เอาไว้ให้นะคะ มีต้นมะม่วงด้วยนะคะ ที่นี่มะม่วงอร่อยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูหน้าบ้านค่ะ ก็จะมีประตูระบบ digital lock ของเฮเฟเล่นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมในตัวบ้านกันค่ะ เข้ามานะคะด้านซ้ายมือของเบนค่ะ ก็จะเป็นโซนของ Pantry ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องมี island ตรงกลางนะคะ เป็นโซนครัวสไตล์ยุโรป แล้วก็จะมีการ built-in นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวชั้นเก็บของต่างๆ ไว้ให้หมดแล้วนะคะ มีจุดปลั๊กค่ะ ด้านบนก็เป็นชั้นเก็บของค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานค่ะ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น hood ดูดควันค่ะ แล้วก็เตาไฟฟ้าค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาอบนะคะ แล้วก็เตา microwave ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นช่องเป็นตู้เย็นนะคะ เป็นเครื่องใหญ่เลยค่ะ บ้านนะคะขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ แถมทุกอย่างที่เห็นนะคะ ส่วน island ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเก้าอี้บาร์เล็กๆค่ะสำหรับนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีโคมไฟ chandelier ค่ะ บริเวณนี้นะคะเชื่อมต่อกับส่วน dining นะคะ แล้วก็ living area ค่ะ สามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นเปิดม่านเนี่ยค่ะ แล้วก็มีแอร์ระบบสี่ทิศทางนะคะ ของ Daikin นะคะ ติดตั้งไว้ให้ตรงนี้ 2 เครื่องเลยค่ะ แยกส่วนกัน ส่วนเพดานนะคะ ตรงกลางเนี้ยค่ะ ก็สูงถึง 6.5 เมตรเลยนะคะ ก็คือถือว่าสูงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเบนจะพาไปชมห้องนอนชั้นล่างกันก่อนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อยู่โซนหน้าบ้านนะคะ ห้องนอนชั้นล่างเปิดประตูเข้ามาค่ะ ห้องนี้ค่ะตอนนี้นะคะ เจ้าของก็ได้ทำเป็นห้องทำงานไว้ให้นะคะ แล้วก็มีวิวของสระว่ายน้ำค่ะ ได้ take view กว้างๆเลยนะคะ บ้านนะคะติดกระจกติดฟิล์มกันร้อนทั้งหลังเลยค่ะ บ้านก็ไม่ร้อนนะคะก่ออิฐ2ชั้นค่ะ แล้วก็วัสดุภายในบ้านก็เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนกั้นแยกของห้องแต่งตัวค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ ห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำในตัวนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะ ติดตั้งกระจก มีตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์แยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยกระจกนะคะ แล้วก็ rain shower ค่ะก๊อกทุกจุดนะคะ ก็จะเป็นก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ทุกห้องนอนก็จะมีแอร์ฝังฝ้าระบบสี่ทางไว้ให้ค่ะ ออกมาจากห้องนอนนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เบนจะพาไปโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้เบนจะแนะนำประตูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็น powder room นะคะ เป็นห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้าไว้ให้ค่ะ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศค่ะ ส่วนประตูฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูที่เดินออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกันสาดไว้ให้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้านะคะ แล้วก็ตากผ้าได้ค่ะ แล้วก็มีทางเดินไปยังหลังบ้านค่ะ เป็นเชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโซนรับประทานอาหารนะคะ เป็นโต๊ะไม้ค่ะ นั่งได้ถึงประมาณ 7 ที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็ built-in ไว้ให้นะคะ เป็น ซ่อนเป็นห้องเก็บของค่ะ ก็จะมีเก็บของใต้บันไดนะคะ แล้วก็มีเครื่องควบคุมระบบไฟของตัวบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็น ฝ้าสูงนะคะ ก็มี chandelier ติดตั้งไว้ให้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนบริเวณฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของโซนนั่งเล่นค่ะ ก็มีแอร์ติดตั้งแล้วก็มีพัดลมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีทีวีเครื่องใหญ่มากๆเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซฟาใหญ่ค่ะ นั่งได้เป็น 6-7 ท่านเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ บ้านนะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ เน้นโชว์วิวสระว่ายน้ำ ก็ตกแต่งในโทนสีขาวและไม้ค่ะ เดี๋ยวเบนจะพาไปชมบริเวณ สระข้างสระว่ายน้ำมันก่อนนะคะ จริงๆในตัวบ้านนะคะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ภายนอกเนี่ยค่ะ ก็จะมีอีก 1 ห้องน้ำสำหรับ สระว่ายน้ำนะคะ ด้านหลังนี้เลยค่ะ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมระบบไฟแล้วก็ เป็นห้องน้ำค่ะ มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนของ shower นะคะสำหรับล้างตัวค่ะ และหลังบ้านนะคะรั้วรอบขอบชิดนะคะ ก็ มีการปูหญ้าปลูกต้นไม้ไว้ให้ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้นะคะ ตรงนี้เก้าอี้นั่ง จิบกาแฟนะคะ หรือว่าชมลูกเล่นน้ำได้ค่ะ ตรงนี้เป็นไม้เทียมนะคะ ปูรอบๆเลยค่ะ สระเป็นระบบเกลือนะคะ แล้วก็ ความกว้างอยู่ที่4 คูณ 15 เมตรค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้ค่ะ เป็นโครงการที่เงียบสงบนะคะ เดี๋ยวเบนพาเข้าไปในตัวบ้านกันค่ะ ภายในโครงการนี้นะคะก็จะมีอยู่ไม่กี่หลังนะคะ แล้วก็มีรปภ. 24 ชั่วโมงนะคะ และมีพื้นที่ส่วนกลางสามารถเดินเล่นได้นะคะ ภายในโครงการเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้อยู่อาศัยจะเป็นแบบ พักผ่อนนะคะ หรือว่าวัยเกษียณค่ะมาอยู่ก็จะเงียบสงบค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านจะน่ารักนะคะ หากท่านผู้ชมจะซื้อลงทุนเนี่ยในโครงการนี้จะปล่อยเช่ากันอยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นถึง 100,000 เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเบนนะคะจะพาไปชมชั้น 2 ของบ้านนะคะ ชั้น 2 ของบ้านบันไดเนี่ยค่ะก็จะเป็นไม้นะคะราวจับก็จะเป็นไม้แล้วก็มีกระจกค่ะ ตรงนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณชั้น 2 ของบ้านแล้วค่ะ ชั้น 2 ของบ้านเนี่ยค่ะก็จะมี 3 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำในตัวนะคะ ประตูนี้นะคะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะของชั้น 2 ค่ะ เข้ามานะคะ ภายในห้องค่ะ ติดตั้งแอร์ระบบสีทางของ Daikin ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเตียงนอนค่ะ เป็นเตียงนอน 6 ฟุตค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีระเบียงนะคะ ชมวิวหน้าบ้านด้วยค่ะ เป็นระเบียงกว้างนะคะ ส่วนข้างเตียงก็มีเป็นโต๊ะ วางไว้ให้ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ เป็นประตูบานสไลด์เป็นโซน ห้องแต่งตัวค่ะ Walk-in closet นะคะ มี built-in นะคะ เป็นชั้นตู้เสื้อผ้าไว้ให้หมดแล้วค่ะ ส่วนข้างนี้ค่ะ ก็จะมีแยกโซนเป็นประตูห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้าค่ะของคอตโต้ค่ะ แล้วก็มี built-in เป็นตู้กระจกไว้ให้เก็บของได้นะคะ ส่วนชั้นล่างก็เก็บของได้เหมือนกัน ตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็มีกระจกแยกโซนไว้ให้นะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้ง rain shower นะคะ ด้านบนก็จะมีพัดลมดูดอากาศของ Panasonic ค่ะ ทุกห้องนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบเดียวกันสไตล์เดียวกันค่ะ ห้องต่อไปค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง เป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะ เข้ามานะคะก็ จะเป็น โซนเตียงนอนค่ะแอร์ระบบสี่ทางเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีการ วางโต๊ะทำงานไว้ให้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น วิวของสระว่ายน้ำค่ะ ที่ดินค่อนข้างกว้างนะคะ บ้านก็ดูไม่อึดอัดค่ะ แล้วก็ติด กระจกฟิล์มกันร้อนไว้ให้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็แยกโซนเหมือนกันค่ะ เป็น ประตูบานสไลด์ค่ะ แยกโซนเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะ ก็ จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ไว้ให้ แล้วก็ชั้น วางของค่ะ ตู้เครื่องโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำลักษณะเดียวกันเลยค่ะ แยกโซนไว้ให้ก็จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจกค่ะ โถสุขภัณฑ์ กระจกกั้นนะคะ แยกโซนอาบน้ำไว้ rain shower ค่ะ ลักษณะของแต่ละห้องก็คล้ายๆกันนะคะ แยกประตูไว้แบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ห้องดูไม่รกนะคะ เพราะว่ามันจะมีโซนเก็บของค่ะ ออกจากห้องนี้นะคะ เราไป ห้องต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom ก็จะอยู่ฝั่งหลังบ้านนะคะ เข้ามานะคะ ห้องก็ลักษณะคล้ายกันค่ะ เข้ามาจะเจอเตียงนอนก่อนนะคะ ห้องนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวสวนหลังบ้านแล้วก็วิวสระว่ายน้ำภายในตัวบ้านของเราได้ด้วยนะคะ ก็ติดตั้งแอร์ของ Daikin ไว้ให้ค่ะ เฟอร์นิเจอร์นะคะ แถมหมดเลยนะคะที่เห็นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ เป็นประตู บานสไลด์ก็เข้ามาก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวเหมือนกันนะคะ ก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้ มีกระจกค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ด้านข้างก็ จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ เข้ามาค่ะก็จะมี อ่างล้างหน้านะคะ กระจกค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์แยกกระจกกั้นไว้นะคะ ตรงนี้เป็น rain shower และห้องนี้ก็จะมีอ่างแช่ตัวของคอตโต้ไว้ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันบริเวณ ห้องนั่งเล่นกันดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเบนได้พาชมบ้านพูลวิลล่าสร้างใหม่สไตล์โมเดิร์นหลังนี้จนจบแล้วค่ะ หากท่านผู้ชมสนใจจะนัดชมบ้านหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรหรือ add ไลน์ตามเบอร์ที่เบนโชว์ได้นะคะ บ้านหลังนี้ทำเลนะคะอยู่ที่ San Kamphaeng จังหวัด Chiang Mai ค่ะ เข้าเมือง 20 นาที แล้วก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เห็นเลยค่ะ ส่วนหากท่านผู้ชมจะซื้อเพื่อพักผ่อนนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบ้านโครงการเงียบสงบและปลอดภัยมีรปภ 24 ชั่วโมงค่ะ หากจะซื้อลงทุนก็สามารถซื้อได้นะคะ บ้านในโครงการนี้นะคะ มีการปล่อยเช่านะคะ ก็คือเต็มตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ 70,000 ถึง 100,000 นะคะ ซื้อลงทุนก็เยี่ยมเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ